หก วิธีดูแลตัวเองเมื่อคุณมีอาการไซนัสมีอะไรบ้าง ในคลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับอย่างแรกล้างจมูกด้วยน้ำเกลือครับ เพราะว่าน้ำเกลือเนี่ยจะช่วยทำให้โพรงจมูกเนี่ยชุ่มชื้น และก็พาสิ่งสกปรกเช่นน้ำมูกเนี่ยออกมา อย่างที่ สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอครับ เพราะคนที่เป็นไซนัสเนี่ยโพรงจมูกจะค่อนข้างแห้งและก็อักเสบอยู่แล้ว การที่เราดื่มน้ำมากๆ จะทำให้โพรงจมูกของเราชุ่มชื้นขึ้นครับ สาม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นครับ คนที่เป็นไซนัสเรื้อรังนะครับ มักมีต้นเหตุมาจากภูมิแพ้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราแพ้อะไรและเราหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นก็จะช่วยลดอาการไซนัสได้นั่นเอง สี่ ประคบร้อนครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ลองหาวิธีประคบร้อนดูนะครับ บริเวณโหนกแก้มตรงนี้นะครับผมเพื่อที่ช่วยลดอาการปวดและก็ลดอาการอักเสบในโพรงไซนัสนั่นเองครับ ห้า พักผ่อนให้เพียงพอครับ ร่างกายของเราต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอ และการฟื้นฟูในระยะเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถฟื้นฟูและก็ซ่อมแซมตัวเองได้ครับ หก ใช้ยาควบคู่กับการฟื้นฟูด้วยวิตามินครับ ยาเนี่ยจะช่วยกดอาการนะครับทำให้อาการไซนัสหรืออาการภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยไม่กำเริบ แต่ว่าวิตามินนะครับจะฟื้นฟูระยะยาวครับ โดยเน้นไปที่การปรับสมดุลภูมิคุ้มกันทำให้คนที่เป็นไซนัสหรือคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยที่ภูมิคุ้มกันไวกว่าคนปกติเนี่ยภูมิคุ้มกันกลับมาไวเท่ากับคนปกตินั่นเองครับ และอาการก็จะกำเริบได้ยากขึ้น จนเข้าสู่ภาวะอาการสงบได้นั่นเองครับ ชอบคลิปดีๆจาก Leo แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Leo ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ